สวัสดีครับ ผมอยู่กับรายการ Anime Mecative นะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม League of Legends นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้มาเล่นลีกนะครับ วันนี้จะมา อยู่ในอีเวนต์ของ Twist of Fate นะครับอีเวนต์เปิดการ์ดของ Twisted นั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ย <coughs> ระบบน่าสนใจมากครับก็คือ ให้มาเล่นในเบราว์เซอร์นะครับ โดยราคาการหมุนการสุ่มต่อครั้งเนี่ยใช้แค่ 15 RP ครับ น้อยมากนะครับผม ซึ่งเอาเศษเงินที่เหลือใน ID คุณอะมา สุ่มเล่นๆดูก็ได้เพราะเผื่อจะได้อะไรแรๆครับอย่างเช่นเนี้ย เห็นไหมฮะ Perceive <coughs> skin rare ของ Ezreal นะฮะยังวันนี้นะครับผมเปิดในวันที่ 27 นะครับเหลืออีก 4 วันนะครับ กิจกรรมนี้สิ้นสุดในวันที่ 31 นะครับ สิ้นเดือนมีนานี้เนี่ยแหละนะครับผมอัตราการสุ่มครั้งหนึ่งก็ 15 RP อย่างที่ว่าไปนะครับของรางวัลได้อะไรบ้างนะครับ ของรางวัลก็จะเป็นทุกอย่างครับมาไล่มาตั้งแต่แชมเปี้ยน skin แล้วก็ IP Boost กล่อง ที่เป็นกล่อง Hextech นะครับกุญแจแบบรวมมาแล้วนะครับ กุญแจ Hextech นะครับ แล้วก็แม้กระทั่ง skin สุด rare อย่าง Red Card Katarina นะครับ เป็น skin ที่ ไม่เปิดขายตามปกตินะครับ จะขายในช่วง อะไรอะขายในช่วงฟุตบอลโลกเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีก skin หนึ่งครับที่ผมสนใจมากครับ อยากได้มานานแล้ว มาอ่านอีกตรงเว็บหนึ่งนะครับ เขาบอกว่ามี skin สุด rare อย่าง Ghost Annie นะครับผม <coughs> ซึ่งผมรอซื้อตั้งแต่ช่วงฮาโลวีนแล้ว ไม่ขายสักที เอาละ ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่จะมาลุ้นจากทางนี้กันนะครับผม วันนี้ผมจะเปิดได้ประมาณสัก 15 RP นะครับผม วันนี้ผมมี 398 น่าจะได้ 30 20 ใบได้20 กว่าใบได้นะครับผม มาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ ลองสักใบหนึ่งดีกว่านะครับผม เลือก 1 ใบ โอเค ตกลงครับ นะครับ ระบบการสุ่มก็จะเป็นการ์ด10 ใบครับ การ์ดแผงหลังไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับ เป็นลวดลายให้ดูเฉยๆนะครับ มาใบกลาง skin จำกัดเวลา 3 วันลอร์ด โมดิไคเซอร์ skin จำกัดเวลานี้ไม่รู้นะครับว่าจะได้เป็น skin shard ในเกม หรือว่าเป็น skin ให้ลองเล่นได้ 3 วันหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวกลับไปดูในเกม โอ้โห มีคนได้ดีเจโซน่าด้วย โชคดีสัตว์นะลองอีกครั้งนะครับผมตกลงไป เอาเป็นใบล่าง สโนเดบาร์ อุ้ยถาวร หรือเปล่าครับ น่าจะถาวรนะครับเนี่ย ไม่ได้บอกว่า โอเคครับ โอเคครับ skin นี้ใช้ได้นะครับ แต่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไม่เป็นไร ของ rare ยังไม่ออกนะครับผมต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ข้างบนนี่คืออะไรนะครับผม มันคือเปอร์เซ็นต์ แห่งความโชคดีของเราครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงนะครับ โอกาสที่จะได้ skin ถาวรเนี่ยก็ยิ่งเยอะนะครับ โอเค ผมจะเลือกเป็นการ์ด10 ใบเลยแล้วกันนะครับผม โอกาสออกมันน่าจะเหมือนกันไหม ตกลง มา อ๋อ มันเปิด auto ให้เลยนี่หว่านะครับ ได้ Hextech ได้ 1 กับ Hextech กล่องและกุญแจ เสริมพลังแห่งโชคชะตา 20 เปอร์ได้เป็น Headhunter นิดาลีนะครับ ถาวรนะครับ CIP Boot วอสกิน 3 วัน Thresh แบบเป็นแชมเปี้ยน Hextech Shade เสริมพลังโชคชะตา ไม่มีอะไรแลเลยครับผม ลองแบบทีละใบนั่นแหละครับ ดีสุดละ มาครับผม อูดี้นะครับ ไม่แลเลย ลองอีกครั้ง CIP Boot ตอนนี้ผมเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย 188 ใช่ไหม ผมจะเล่นทีละใบแล้วกัน ผมไม่เล่น 10 ใบละ เลือกการ์ด 1 ใบ เปิด Star Guardian ลูลู แต่เป็นจำกัดวันนะผมโหเสียดาย เลือก 1 การ์ด 15 RP โอเคครับ ใบนี้ การ์ดเสริมโชคชะตา ยังไม่ออกครับของแรไปต่อ ใบนี้ ป๊อปปี้แชมเปี้ยนนะครับ ธรรมดามาก อีก 6 ครั้ง โอเค ความโชคดี 0% Hashtag Key ของแรไม่ออก การ์ดใบแรก คาซิโอเปีย 3 วัน มา 1 กล่องกับ 1 กุญแจ ไม่ออกแล้วครับของแรแม่เจ้า Hashtag Chase ไม่ออกอีกแล้ว ได้อีก 2 คำครับ มา เลือก ปั๊บ ครั้งสุดท้าย ไม่ออกครับ มารีวิวคร่าวๆครับกับ Twist of Fate นะครับ ระบบ สุ่มการ์ดของ Twisted Fate นะครับ ก็บอกว่าดีไหมก็ โอกาสออกแร่นี่มันยากมากครับ เอาจริงๆนะ สิ่งที่ได้บ่อยๆก็คือ วาดนะครับผม แล้วก็ เสริมพลังแห่งโชคชะตาครับ ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรในเกมครับมันจะช่วยให้ มีโอกาสได้ skin ถาวรมากขึ้นนะครับ ในระบบนี้เท่านั้นเองครับ ได้บ่อยก็คือกล่อง Hextech นะครับ แยกกับกุญแจ ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าเอามา สุ่มเล่นๆขำๆก็น่าจะได้นะครับผมครับตอนนี้นะครับ บาย